สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ มาตามปู่72ครับพี่น้องครับ มาชมมาเบิ่งนำกันครับ ว่าปู่ให้เต็มชุดบนล่างตัวใดเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาถึงวัดแล้วครับพี่น้องครับ มาฟังมาชมนำกัน ปู่ยังย้ำตัวที่ปู่ประกาศบอกแม่ออกบ่ครับ ชุดล่างเนาะครับเนาะ ครับ ยังเป็นตัวเก่าบ่ หรือปู่ครับบอกตัวใหม่จังใดเนาะครับเนาะ เอาบ่เว้าหลายครับ มารับชมมาฟังนำกันครับผม ครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาแล้วครับผม ครับ จังไปชมไปฟังนำกัน ว่าปู่จะยังเน้นเนาะครับเนาะ ครับ ยังบอกแม่ออกตัวเก่าบ่ หรือเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว มาฟังมาชมนำกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เบี้ยหยังปู่ เบี้ยหมากไฟ ครับท่านผู้ชมครับ ครับ เบี้ยหมากไฟปู่ว่านะครับเนาะ เอามาชม ครับ อินทผลัมก็มีติปู่ ครับ โอ้ เบี้ยหมากม่วงก็มีเนาะปู่เนาะ เบี้ยหมากม่วง เบี้ยอินทผลัม ครับผม ครับ อันนี้กะ
มาหา มาหา
ครับผม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร เจริญพร
ครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นี่มันก็คือเก่าละ สูตรเฮาเก่าเฮาก็
ครับปู่
คือเอาออกมาเพิ่มไปให้มันได้
ครับ
บนนำนะ
ครับปู่ สูตรนี้เปลี่ยนไหมบ่ปู่
เปลี่ยนสองตัว อันนี้ 8 กับ
ครับ
9 มันก็สูตรเก่าแหละ ถ้าเฮาเปลี่ยนเอาตัวเด่นมาใส่เลยนี่ อันนี้ 6 กับ
ครับปู่
7 ตัด 6 โอ้ ตัด 7
ตัด 7 ตัด 7 กับ 8 ออก
แม่น
ครับ
เหลือแค่นี้ เพราะว่ามันสับไปมันได้หลักร้อย
ครับปู่
นี่หลักร้อยเนี่ย มันเป็นหลักร้อยหลักสิบ
ครับ
มันเลยตัดออกไปเลย
ครับผม
ตัวเด่นมันก็คือเก่าเลยนี่ มองเด่นนะ
มองมันเด่นนี่คือเก่า
แม่น
ครับปู่
ก็เอาแต่ตัวเด่นเรื่องโลกไหน
แต่ว่าจาก 8 บางนี่เป็น 8 เนาะปู่เนาะ เปลี่ยนเป็น 0
แม่น
ครับ และตัวนี้ 6 คือเก่ามาปู่
คือเก่า
แต่ว่าเปลี่ยนจาก 7 เป็น 4
แม่น แค่นี้แหละตาเลขก็คือของขี่เขา
โอ้ ครับ
ตัวนี้ปล่อยแล้ว ประกาศวันพระมากับ เช้ากับประกาศ
ประกาศไปรอบ ประกาศยังเป็นตัวเก่าอยู่
เออ ใช่ไหม
ใส่ไม้นี่ครับ ประกาศใส่ไม้ให้แม่ออก ครับ ล่างครับท่านผู้ชม 903
นี่ยังเกิดขึ้นได้ แต่ว่าบอกเขาเจ้า ทั้งเทียมเป็นบนก็ได้
ครับปู่
นั่นแหละคือสูตรบอกแม่ออกนั้น เกี่ยวนั่น
ชุดบอกแม่ออกนี่คือมั่นใจชุดนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับผม ชุดบน นี่ปู่
แม่น
ครับ ชุดบนให้สองหาง บ่ปู่
เด็กตัวกัน
ครับ โอ้ 460 4 เอ้ย 460 642 597 ตัวกัน เน้นคือสองชุดนี่แม่นบ่ปู่ 460 642 นี่
แม่น อันนี้ตัดหางเล่นเลยสามคู่
ครับ
คือเลขเดียวนี้นี่คือเลขตัวเขาลงได้นี่เป็นตัวเด่นเด้
ครับ
ตัวเด่นเลขอันทางมา
เอาปูและสองตัวงวดนี้บ่ได้เขียนให้บ่ให้ตัดเอาเล่นบ่ครับ
อันนี้เด้ คือขีดไว้ให้อยู่นี่
ขีดเส้นใต้ไว้ให้อยู่โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
แม่น ง่ายๆนี่
ครับสองตัวก็คือ60 42และตัวกัน97นี่ครับสามตัว ตัวกัน597โอ้ครับ97นี่ก็
นี่เลข
ครับปู
เลขสูตรหลายสูตรนะอันนี้ทางเดินของปานี้
ครับ
ทางเดินของเรา1 2 3 4 5 6มันมาซ้อนกันหลายๆเนี่ย200กว่าสูตรนี่
ครับปู
เลขมันจะเหลืออยู่4ตัวนี่0642นี่
0642
แม่น
ครับ
มันก็ ที่ของปานี้มันก็มีเก้ามี0มี4
ครับ
6กับ7
ตรง
2 2นี่ของเขาสองสูตรหลายๆสูตรมันมี2
ครับ ถ้าตรงก็ของปูก็จะมีศูนย์มีหกมีสี่เนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแค่นั้น
ครับ
ของปานี้นี่ครับ
อืม
ของเขา6นี่เขาเลยอันนั้นเลยเอามาพี่เลย
ครับปู
มันมีแต่เก่านะเขาก็เลยเพิ่ม4กับนี่
อืม
มาซ้นกันหลายสูตรนะ
ครับ
เลข4ตัวนี่ ทางเดินมันเป็นทางเดินเลขไปถ้ารถนั้น อาจจะมีทั้ง3ตัวอยู่นี่นี่เลข
ครับ
4ตัวนี่ เป็นเลขเด่นนะ
อืม
บนล่างนี่อาจจะมาเห็น3ตัวหรือ4 ตัวล่ะเลขนี่ล่ะ
ครับปู ครับปู
นั่นแหละ แม่น
และของปูงวันนี้ศูนย์กับสามนี่บ่เน้นบ่เด่นบ่ปู มามีสิทธิ์มาใดบ่
เด่นที่ประเภทเด่นเนี่ย ประเภทวิ่ง
อ๋อนี่เด้ครับ
นั่นแหละ
โอ้ปูก็จับให้ล่างนี่03
เรียกกระชับแล้วนะ
<laughs> จับแล้วครับท่านผู้ชม
ถ้าประเภทเด่นนั่น้
โอ
ไล่อันนั้นให้เบิ่งอัน คือมันนั่นเดี๋ยวนี้ความมั่นใจก็คือ
ครับ
เก่าล่ะเก่ากับนั่นไหม
เก้ากับศูนย์บ่ปู
แม่นเก้าศูนย์มันก็ติดมาแล้วคือเป็นทามี่ก็เป็นแต่จับไว้อยู่
อืม ครับ ครับ
คือวันนี้ไปเบิ่งทางเดินใหม่คือ3กับ4นี่คืออันหลักแสนนี่
ครับ
2ตัวมาตัวมาหันกับ1กับ2นี่
ครับ
มันก็มา02ไปบนล่างเมื่อวันนี้ก็3กับ4นี่
แมน สามกับสี่
ของเฮาก็ติดไว้แล้วนี่เนี่ย
ติดไว้แล้วมันบ่ปูอ
แม่น มันก็บ่หลุดืเด้
ม
ปีนี้พันหลุด
ครับ
แล้ว9กับ0นั่น
ครับ
ก็บ่ได้หลุด
แมนปู
แล้วก็เลยมาคิดค้นมาเหลียวเบิ่งบ่ได้คิดค้นดอกเหลียวเบิ่งเห็นเหลียวเห็นนี่ก็เลยมาลองเบิ่ง3หลักแสนนี่
ครับ ครับ
3หลักแสน วันนี้มันก็3หลักแสนเฮาก็เลยมาเบิ่งแต่เฮาเขียนไว้เราจ้อยๆแล้วเอา ปี60 ปี60มานี่3หลักแสนนะที่เบิ่งนี่
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยมันนี่3หลักแสน เอาหลัก10หลัก10บนนี่เพิ่มแต้มหนึ่ง
ครับ
คือ8กับ9จะมาตัวหนึ่งจะมาเห็นตัวหนึ่ง
อ่าครับปูอืม
8กับ9มา9 แต่ปี60มานะ
ครับ ครับ
3หลักแสนมันบ่ใครมาดอก
อืม
3หลักแสน
ครับ
3 1กับ2 มา1มา2เห็นปะ
ครับ มาหนึ่งมาสอง
แมน
ครับ
นี่ละเพื่อความมั่นใจ
อืม
สามหลักแสน 0กับ 1มา 1 มา 0 1กับ 0จับใส่กันเลยเห็นไหมสามหลักแสนนี่สามหลักแสน
ครับ ครับ มาหนึ่งมาศูนย์ โอ้ ครับ
6กับ 7ออก6
หกกับเจ็ด
7เลยเนี่ยเห็นไหมมากันเลยเนี่ย
ครับปู อ
สามหืลักแสน5กับ6
ม ครับ
5กับ6มา 6มา6ติด 6แมนสามหลักแสน 6กับ
มาหกสี่ ติดหกครับ ครับ หกกับเจ็ด
7มา
มาหก
6ถ้ามันเลี้ยงกันมันสิลดนี่
ครับสามหลัก
สามหลักแสน0กับ1มันลด
อ่า
ลดงวดเดียวถ้าเบื้องบันถ้าบ่เลี้ยงสามหลักแสน8 กับ
ครับ มาเก้า
9มา 9บนล่าง
ครับผมอืม
แต่ปี65จะลดงวดเดียวนะ
รุดงวดเดียว
แม่นจ้ะพาเบิ่งเพื่อความมั่นใจ
ครับ
สามหลักแสน5กับ
ครับ
6มา 5มา6
มาหก มาหกมาห้าครับผมโอ
สามหลักแส้น สามหลักแสน9กับ 0มี
ครับ มีทั้งศูนย์มีเก้า
0 มี 9
ครับปู
ใช่ละ บนละบ่ สามหลักแสน
ครับ
1กับ2
หนึ่งกับสอง
มา
มาสอง
2สามหลักแสน9กับ 0มันเสียมาตัวไหน
เก้ากับศูนย์ ก็มีสิทธิ์ทั้งศูนย์ทั้งเก่าตัวปู
<laughs> แม่นเลย
ครับ
นี่มันก็ทั้งเดือนนี่ก็พันหลวดแล้วกับมา
อืม แมนปู
แต่ปี60สามหลักแสน
ครับ อืม
ลดงวดเดียว
ครับ
ที่เขาเบิ่งมาหัน
ครับ
งวดที่มันเลี้ยงกัน
ครับผม
สามหลักแสนเลี้ยงกันลดงวดเดียวพันงวดเดียวสองตัวมาตัวแล้วเทียมมาทั้งหมดเลยดิ9กับ0น่ะ
อืม ครับ อืม
อาจจะมา 90ได้ตัวเขาบ่จับ
ครับผม แมนครับ
<laughs> ก็
นี่ผมมานี่ครับผม
นั่นแหละ คือบ่จับไปเชื่อแต่ฟังเอา
ครับ อ่า
ครับมีคู่เดียวนึง
ย้ำประกาศอีกรอบแล้วเนาะปู
แม่นก็ดีแล้วก็ให้เจ้า
ประกาศใส่ไม้แล้วเนาะครับเนาะ
903 นี่พระเจ้าสิเฮ็ดเอาดอกไม่ว่านะ
ครับ อื ม ครับ แต่ว่าสูตรในสูตรปูไม่เปลี่ยนคือสอง
แมน
สูตรหนึ่งเปลี่ยนแปดเป็นศูนย์
แมน
สูตรสองเปลี่ยนเจ็ดเป็นสี่
แมน
ครับท่านผู้ชมนี่ครับในสูตรปู
คือเนี่ยอาจจะมาอันศูนย์
ครับ
อาจจะมาบ่นมาหลางเด้งวด
แม่นอยู่ครับปู
คือ
นี่ครับ
ไปคือบวนั่นนะวงเลยตัวเดียวเลยนี่
ครับโอ้
เห็นเลย
ครับ
เอา
ศูนย์บนล่างเลยบ่ครับ
โอ้ นี่ครับ
เอาจบบัน <laughs> แมน
ปูวงให้ บนล่างเน้นๆนี่ครับผม
อันนี้กันเนี่ยถ้ากันมาถ้ารุดมาคือสามตัวเลยนะเรียกกันก็ได้
อ่า ครับปู
ว่านี่
597นี่ก็มักอยู่ปู
ถ้ามาสามตัว
ครับ
หรืออาจ759ก็ได้เด้อ
แต่ว่าถ้าชอบงวดนี่ปูก็ชอบหลักศูนย์ที่ปูว่านี่แหละครับชอบติดศูนย์ติดเก้า
ถ้าฟัง 0กับ9นี่คือเฮาไล่มาเบิ่งมาน่ะเห็นน่ะมีทางมาอยู่
ครับแมน ตามสูตรทางเดิม
แหละ มันแหละทางเดินของเลข
ครับผม
ทางเดินของหัวนี่เรียกอันตัวเดียวที่อันไล่เบิ่งมาหั่นน่ะเดี๋ยว
ครับ
ย้ำเบิ่งเลขมาตัวนะ นี่เอาตามลูกศรนี่
ครับ
9ออก19 4ออก 42 2ออก12 มันก็2ออก
ครับ ครับ 02
02วันนี้ 6ก็
6
ทั้งตรงนี่เขาก็เลยอันมันก็มีอยู่แล้วตัวนี้นี่
ครับอืม
แล้วเรียกกันตัวเดียวเด่นตัวเดียวนี่ทั้งตรงมันเป็นตัวเด่น
ครับ
4ก็คือกัน4ก็หลายหลายนั่นเด้
อืม
คือเนี่ย6มันก็ย่างแล้วมันก็ อาจจะเป็น60เต็มๆนั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละ6อ่ะ แม่น
60ครับ
คือทางตรงมันมาหัน ถามคือ
มักอยู่ปูถ้ากลับก็จะเป็น90เท่านั้นเนาะปูเนาะ
แม่นเออมันแทนกันได้
แทนกันได้
เอออาจจะมาตั้ง 90 60ได้นี่เพราะว่า
ครับท่านผู้ชม ตามทางเดิน
ตัวนี้ก็ดีอันดีด้วยเนี่ย
ครับ
เออมาหันก็ว่า2
ครับผม
<laughs> ทางตรงมาคือเลขตัวเดียวเลขเด่นตัวเดียวนี่2มันก็ออกอัน02ส่วนมากมันขึ้นบน
ครับ
อันนี้มันลงล่างบัน
ครับ
02วันนี้มา6นั่นแหละ ก็เอาตัวเด่นๆลงเลยนะ
ครับ
ลงไปที่
นี่ครับท่านผู้ชมปูกะไล่ทางเดิน
ทางเดินเออก็เห็นเลยนะเออ
แนวทางให้เบิ่งตัวใด แมนครับ ตามสถิติที่ปูไล่ให้เบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
แมน อะไรแต่ปี60
แตปีนี่ครับ
<laughs> ปี 60
สูตร ปูไม่เปลี่ยนเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องสูตรหนึ่งปูเปลี่ยนจาก8เป็น0เป็น0 กับ
บ่ได้ แมนเปลี่ยนตัวเดียวสุดละตัว
9ครับเด่นมุมตัวเด่นยังเก่าคือเก่าครับสูตร 2ปูก็เปลี่ยนจากมี6กับ7เปลี่ยน7เป็น4ครับท่านผู้ชมครับ
เอาตัวเด่น แมน
ปูย่ำประกาศอีกรอบชัดเจนนะครับเนาะบอกไม่ออกใส่ไหมครับผม903
ตัดเอา
ตัดเอาครับแต่ว่าที่ปูตัดให้มี03ปูกระวงกลมให้มือนี้ครับผมเน้นให้เลขที่03 93หรือ90ตัวที่ปูบริเขียนนะครับเด้อ
นั่นแหละมันเป็นไปได้
ครับเบิ้งดีๆคืองวดที่ผ่านมา02บางคนก็ว่าเอ้าปูบ่เขียนให้
มาเขียน
ครับคนเฮาก็ต้องเบิ่งเอาน้ำเด้อพี่น้องตัดเอาน้ำ ครับผมใช่ นี่แหละครับเส้นของกระของน้ำครับพี่น้อง
ถ้าเขียนไป
ส่วนบนครับชุดบนปูให้มาแล้วครับผม460วงให้หางเดียว เน้นจัดหนักจัดเต็ม460ครับพี่น้อง2ตัวตัดไว้นำปูขีดเส้นให้แล้ว
ตัดเรียนเอา
จะ60หรือกลับหัวไว้นำ90ครับ642กระเด็นครับล่องมากครับนี่ครับปูกระเด็นขีดไปที่42ตัดน้ำครับผมตัวกันครับปูว่ากระเด็นกะ อย่าพลาดตัวกันกระไดปูว่าอย่าเผลอหา97ถ้าตัด2ตัวกับ97พี่น้องครับตามนี้เด้อครับผมปูย้ำนะครับประกาศใช่ไหมบอกไม่ออกเหมือดวัดอีกรอบ ชุด903เน้น03วงกลม03 93ตัวร่องอย่าลืมตัวที่ปูบริเขียนให้90ปูวาเนาะครับเนาะเอาฝากไว้คือเก่าท่านผู้ชมครับอย่าเจ็บจะจนเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับพอกันให้คลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าขอทุกท่านเฮงเฮงรวยๆครับสวัสดีครับ